สวัสดีค่ะ สวัสดียินดีต้อนรับค่ะ ก็คลิปนี้กันดาก็จะพามาทำอะไร นี่กางเกงนะคะ กางเกงยีนใครๆก็มีใช่ไหม กางเกงยีนใครๆก็มีใช่ไหมคะ แต่เนี่ยมันเป็นกางเกงเก่าค่ะ มันเป็นกางเกงเก่าเนาะ กางเกง คุณสาจะใส่ออกไปทำงานแล้วทีนี้ เขาบอกว่ามัน ใส่พอเราใส่นั่งไปแล้ว เนี่ยค่ะ มีปัญหาตรงนี้ค่ะทุกคน มีปัญหาตรงนี้นะคะ ซิปค่ะ มันชอบไหลลงเองเนาะ แล้วมันก็ไม่ล็อกนะคะ ทุกคน มันไม่ล็อกนะคะ แต่กันดาว่ามันก็ล็อกอยู่นะเนี่ย ถ้าเขาพับลงมันน่าจะล็อกนะคะ นี่ทุกคนดู ถ้าเกิดว่าใครมีกางเกงที่แบบชอบซิปรูดซิปไหลนะคะ ดูค่ะ เห็นไหม อย่างเงี้ยจะรูดง่ายมากเลยนะ ถ้าตั้งขึ้นนะคะ ทุกคนลองนะคะ ลองพับหัวซิปตรงนี้ลงนะคะ พับลงค่ะ แล้วเขาจะล็อกเห็นไหมคะ เนี่ย เขาจะล็อกไม่สามารถลงได้นะ หรือว่านะคะ เขาจะล็อกเลยนะคะ ทุกคน ล็อกเนี่ย กึกเลย หรือว่ามีอีกวิธี มีอีก2วิธีค่ะ วันนี้กันดามานำเสนออีก2วิธีนะคะ โดยการ ง่ายๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ใครมีห่วงแบบเนี้ย ห่วงเหล็ก ห่วงกุญแจที่ติดกับกุญแจนะคะ ก็ ใช้ได้ค่ะ แต่ลองวัดขนาดก่อนนะ เนี่ย ลองวัดขนาดว่าเขาสามารถใส่ไป คล้องกับกระดุมตรงนี้ได้หรือเปล่านะคะ โดยการทำง่ายๆเลยค่ะ ก็คือเราก็จะใส่แบบว่าเนี่ย เอากุญแจ เอาพวงกุญแจนะคะ ห่วงเนี่ยนะคะ หรือถ้าใครไม่มีห่วงแบบนี้ มีลวดหรือมีอะไรก็ทำเป็นห่วงแล้วก็เอามาคล้องได้ค่ะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะทุกคน เห็นไหม จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ซิปมันชอบรูดใช่ไหม เราก็รูดขึ้นไปเสร็จแล้วก็ นี่เลย คล้องไว้ตรงนี้เลยค่ะ เห็นไหมทุกคน เอาคล้องไว้ตรงกระดุมตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ติดกระดุมธรรมดาเลย นี่ติดกระดุมไว้ได้เหมือนเดิมนะคะ นี่เลย แล้วปัญหาซิปรูดซิปไหลก็จะไม่เกิดขึ้นเลยนะคะ เพราะว่าห่วงตัวนี้เขาคล้องไว้ เขาดึงไอ้ ซิปตรงนี้นะคะ ดึงหัวซิปไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายกว่านี้ค่ะทุกคน มีอีกหนึ่งวิธีที่ง่ายกว่านี้นะคะ เดี๋ยวต้องออกก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกวิธีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะมีอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายกว่านี้ก็คือ นี่เลยทุกคนนี่เลยนะคะ นี่นี่นี่เห็นไหม อันเนี้ย รับรองว่าบ้านใครก็มีแน่นอนนะคะ แล้วก็ถึงจะไปที่ไหนไปรูดที่ไหนแล้วก็หาใส่ได้นะคะ โดยการใช้หนังยางค่ะ ใส่เข้าไปในรูเลยค่ะ มันจะมีรูอยู่ใช่ไหมซิปนะคะ ใส่เข้าไปเลย เราจะ มัดแบบนี้แล้วก็คล้อง หรือว่า เราจะ คล้องไว้แบบนี้แล้วก็ นี่แค่นี้นะทุกคนสอดเข้าไป เสร็จแล้ว เอาห้อยไว้ตรงกระดุมเลย ง่ายไหม ง่ายมากๆเลยนะคะ วิธีนี้กันดาว่าง่ายที่สุดเลยนะ ถ้าเกิดแบบว่ามันรูดจริงๆแล้วเอาไม่อยู่จริงๆนะคะ นี่แหละ นี่แหละทุกคน ตัวนี้เลยค่ะ บ้านใครก็มีนะคะ แก้ปัญหาซิปรูดซิปไหลได้อย่างดีเลยค่ะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าดูแล้วมีประโยชน์ได้ประโยชน์นะคะ ก็ส่ง แชร์ส่งความรู้ไปให้คนอื่นได้ดูกันบ้างนะคะ เนี่ยง่ายๆเลยค่ะ ใครที่กำลังจะออกจากบ้านแล้วก็หยิบกางเกงมาใส่ มีปัญหาเรื่องซิปรูดซิปไหลนะคะ ลองวิธีนี้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เห็นไหมทุกคนง่ายมากๆเลย ไม่ลงละ ขยับไม่ได้ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ